ไปชมแม่น้ำโขงครับ นี่ แม่น้ำโขงแม่น้ำโขง ฝั่งซ้ายนี่นปคนะครับฝั่งนี้ โอ้สทขยันเศร้าใช่ไหม ฮะ คุณสทหวังตักเขา ฝนตกบ่เมื่อคืนนี่บ่ตกนะ บ่
ว่านี่บ่ได้ พวกระยะเลยจะมาตกห้ามสิดอก
ว่าสิลงมาเบิ่ง ไปขุดนานพักซอยเทียมนำ <coughs> ฮะ
เที่ยงกู้ใบกู้แล้วทำไม
เข้าเอียดเกี่ยวเร็วหน่อยเข้าเอียดเนาะ
เขาเราแตกเกี่ยวไว้
เออเราแตก ดำน้ำหลังดำน้ำหลังเฮา เกี่ยวก่อนขายก่อนแล้ว
เขาเกี่ยวขายผมหน้าพี่สมบัติ
เออ
120 กว่าบาท ขายที่ไปแล้วทำไมมาใส่
แต่ไปเบิ่งไอเทียมก่อน ฮะ บ่เห็นมาเลย น้าบ่าวควร เพิ่นมาหาเอิ้นนี่ใหม่เพิ่นเห็นไผอยู่เฮือนก็เลยไปเด้อลั่นเด้อ หากบ่ได้ไปหั่น
ผู้แขมเองเหรอ
เออผู้แข่งเองไปนอกฮะ เมื่อมื้อนี้ล่ะนี่เราว่าหั่น เราบอกให้ไปเขาบ่ได้ไป
ผู้แขมบ่ได้มื้อนี้คืนนี้
เมื่อคืนนี้ เปิดไฟปิดถนนเลยเหรอวะ เออ
ป้าจะเมาไปเนาะ
<laughs> บ่กบสงสัยเมาให้ละเมื่อคืนนี้ <laughs> ไป เบิ่งไอเทียมก่อน
เป็นทหารหรือยังวะ
ไปเอาเอกบ่
ยังบันไดเองวะ
บ่ ไปทหาร
เพื่อนนี่จ้ะเพื่อนไปเพื่อนเขาลงยัง เทพ
เทพเทพอ๋อลุยเทพอ๋อ
มันบวชแล้วมันเป็นทหาร
เออเออ
ไปเจ้าเข้าหรอ
เออตากเข้าแล้วครับ โอ้ คักนะ มองตากข้าวเนาะไหมเนาะ ว่ามองตากข้าวคักขนาดวะ มึงสิตากข้าวแล้วบ่
บ่แล้ว มากวดไว้
กวดไว้ อ๋อ หวังมาถามไอ้ไหม เกี่ยวข้าวสิเอามาตากแล้วบ่ ยังบ่รู้วะ
เกี่ยวจังได๋
มึงบ่ได้ตึกกระดุงบ่
มันบ่ได้เลย กูละบ่ตึก
เอ้า
ปลาก็บ่บ่อนนั่น
แล้วกูจะพามันไปตึกอยู่พุ้น แม่น้ำสีสงคราม ประตูสีสงคราม เมื่อวานกูลง กูแวะ
เต็มนึงเหรอ
โอ้ย คนตึกกระดุงก็เต็มไหม ปลาหลายๆ แม่ทางนั้น มันเป็นแม่น้ำ
บ่มีปลา
น้ำอุ่นน้ำขุ่นกว่านี้ไหม
เออ บ้านเฮานี่นะบ่มีปลา
มึงสิเกี่ยวมื้อใดนี่ ไหม มึงสิเกี่ยวมื้อใดนี่
กลางเดือน
โอ้ กูมื้อใดกูสิมาทันบ่ล่ะ
มึงสิมาที่เกี่ยวข้าวเอานี่ มึงสิมาเกี่ยวข้าวเลยนางเหรอ
เอ้ย นางสิเกี่ยววันที่ 4 นี่ กูเมือวันที่ 5
อ๋อ เออ นี่ไปยกซอยลาวอีกแหละ
เอา กูยกเก็บฮะ กูจะอยู่ยกเก็บให้ไปสั่งสัน <laughs> กูก็เมือลอตเตอรี่แต่ว่า ให้บักลักอะ บักนิดก็ได้ดอก เดี๋ยวไปขุดหน้าผักซอยเทียมก่อน ลงเบ็ดแม่นำ บักตามมาเด้ เออ บักตามมาเด้ไหม
และเขามาสิยกให้
เออ
ตาอีดเราแห้งผ่าตัดได้บัด
เป็นหยัง
โอ้ย เราไส้ติ่งอักเสบเนาะ เราได้ผ่าตัดนอนโรงพยาบาล 3-4 คืน
เฮือเราหั่นบ่ได้ลงเลย อุ้ย
เราเจ็บโต เราป่านนั้นจักเราสิเอ็ดให้บ่
ขายต่อให้บักตาม บักตามมา <laughs> เดี๋ยวเบิ่งเทียมมาเด้อ ขุดหน้าผักซอยเราก่อน ลงเบ็ดนำ บุญบ้านกับเจ้าบอกไม่ฟังเรา เปิดเพลงเบิดคืนเลย
เนาะ
เออ พูดดิ ประกาศแล้ว ผู้ใหญ่บ้าน บ้านนาน้ำบ่ไหม
เทิงเฮานี่เนาะ บ้านนาน้ำเนาะ
บ้านนาน้ำเหรอบ้านนั้น อันนี้บ้านแม่ง เคิงเฮานี่ พูดดิ
เอ็ดไว้นี่เลย จักหน่อยสิบ่มีเวลาเลยถึงมื้อหั่น
เออ มึงก็บ่เอาอันเครื่องปั่นของไอ้นางหั่นน่ะมาปั่น
โอ้ย ปั่นอันนี้สิได้เหรอ
ได้
ปั่นปูน ปั่นอันนี้มันก็เฮียนของเราเบิดเลย เอาตาคุณเอามาปั่นของเราเหรอ
บ่แล้ว กูของเว้า
ฮะ
มันใส่เปลี่ยนใบได้บ่แม่นบ่ ใส่สายสลิง ใส่สายเบรกจักรยานหั่น บ่ต้องใส่ใบเหล็กหั่นนะ
อยู่นี่
เออ
น้องหลินมันสิพาลูกมากวด
บ่
จะพูดจากตาป้าเลย ย่าเทียนกับคอตา
เออเฮ็ดแล้วล่ะหั่น <laughs>
ยามเอ็ด เด้
เขาเจ้าบ่มีเวลาให้เนาะถ้ามีเวลามึงก็ท่าเขาเจ้าแหละ เบิ่ง ไปขุดหนานผักซอยเทียมก่อน
ไปแค่ไหน
ลงเบ็ดนำ มักนิด ไปกินอบไก่ได้ไหมมื้อนี้ ตอนเช้านี่จักหน้อย มักนิดสิมา ซื้อแล้วเมื่อคืนนี้
ซื้ออยู่ไหน
กูให้ไปซื้อหน้ากากหมูมาย่าง <laughs> เอาไก่มาอีกตัวนึง
เอ้าบักฮานะก็ได้
<laughs> อบมื้อเช้าเหรอโอ้ยเอามึงแล้วแต่มึงมา โอ้เขาอย่าหมายตะเขาเพิ่นเทียม ฮะ คุณนายนัดบ่หั่น ขยัน ขยันแท้คุณนาย เฮ้ยไอ้เทียมทำมาแล้วบ่นัด บ่
เที่ยงมาสายเนี่ยเพื่อเราไปเอาหลังเรา
เราบอกให้ลงมาขุดอ่านผักซอยอยู่ ก็เลยสิลงมาเอาเบ็ดมาลงนำ
มาแต่เมื่อแดงเมื่อคืนนี่หรอ
วานนี้
เกี่ยวข้าวหรอ
มาเยี่ยมตายายซื่อๆนี่ล่ะ เอ้ยนางสิเกี่ยวเข้าพอดีวันที่4ก็เลยพอดีสิยกเข้าซอยเรา พุ่นน่ะ
ไฟกันเขายังบ่ปล่อยไฟมาสำดอก ยังบ่ได้ปลูก
หมานบ่หมานบ่ ปลาหยัง ตามเหยื่อยังหั่น โอ้
ดูหนังหมูอัน ไอ้ลักได้
นี่หนังหมูมีอยู่นี่ เดี๋ยวมื้อแลงเจอหนังหมู
ได้หนังหมูเนี่ย
เดี๋ยวหมานบ่หมานบ่ น่ะ
น้ำแห้งฟ้าเบิด
ตูนปลาเก้ง ใส่ปลากด
ยามรอบนึงยานี่นะตัวนึง
ตัวใหญ่ก็บ่ได้เนาะ
แห้งตั้งแต่หันหลังเมื่อพุ้น น้ำก็ได้
แห้งเร็วเนาะ
บ่ได้เนาะ
ใส่เบ็ดเลาะแคมของ
ยามเด้อโล
ยามเบิดแล้วบ่
ยามหมด
เอาแล้วเฮือไอ้ใส่ไปไสนี่
โอ้ย จักเด้ แม่นลาวไป ผูกไว้พุ้นเนาะ ไปไส
บ่ได้ถามลาวเลย
ลาวอยู่เฮือนพุ้นเนาะ
อยู่ บ่แม่นลาวเอาเข้าห้วยบ่
ยันเอาเข้าห้วย
ผมก็บ่ได้ถามลาวว่าเฮือลาวอยู่ไส
ว่านี่ก็บ่
บ่
แม่นลาวเอาไว้ห้วยเลย
โอ้ย ว่าสิง่อยเฮือตกซะดอก
ง่อย ง่อยทางคันนี้ ไม้ไปใกล้แล้วก็ละ นั่งเลยเนาะ
บ่ละ ง่อยฝั่งเอาดีกว่า ตีไปเอา เดี๋ยวพัด มาแม่ มาเอาเหยื่อปลากดผมนี่ ลัก ลัก <laughs> คือจังได๋เดี๋ยวนี้ มาลงก่อน เทสก่อน แล้วค่อยขุดหนานผัก ลงเบ็ดก่อนแล้วค่อยขุดหนานผักซอยไอ้เทียมนี่ ให้เรา <laughs> เอาดิ เราค้างไว้
ขุดแล้วเหรอวะ
ยังนี่ดิ เฮ้ย ปลายังบอนเมื่อกี้นี่ยานัด คุณนายยานัดขยันแท้ เราออกกำลังกายเนาะ พ่อบ่ได้ซื้อหรอปะ ซื้อกินแพง
ตัวเองที่ตัวเองปลูกนี่นะ
กับ
ของตัวเองปลูกแล้วแซ่บแท้
บ่ต้องใส่ปุ๋ยว่าติยานัด ผักปลอดสารพิษบ่ อ๋อ มันๆ อุ้ยโธ่ ย่านแต่บ่ได้ อ๋อ มันๆ ไซโล โอ้ ฝั่งลาวฉลองขนาดเลย งานหยังเขาวะ เปิดเบิดคืนเลย จัก ได้ยินแต่เมื่อคืนนี่พุ้นเสียงเพลงอะนะ เปิดเบิดคืนเลย โพดว่า เขาม่วนคัก บ่คือบ้านเฮาแท้ <laughs> บ้านเฮาช่วงนี้งดใช้เสียง อาจารย์นัท บ้านเฮาช่วงนี้งดใช้เสียงหวะ อยู่ในความสงบว่าซั่น ไผใช้เสียงนี่จับ ผิดกฎหมาย <coughs> มันๆ คันใหญ่ลงบัดนี้ คันปลาเคิงใหญ่ <laughs> คันนี้พิลึก บ่มีเบ็ดอีก ปลายังบ่อนวะ ก็สิมีปลาตอดอยู่บ่ยานัดเอ้ย เบิ่งคือเงียบๆ แท้ ปลาหยังวะ บ่อน ตอดแล้ว ตอดแล้วคันนี่ ปลาหยังวะตอดนะ นี่ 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 ตอดแล้ว ตอดแล้ว ปลาอะไรตอดแล้ว ไปแม่ เงียบ ตอดแล้วบ่ตาม วางไว้ก่อน ส่งคันนี้ลงกลางของก่อน ไป โอ้โห